สวัสดีครับผมพบกับผมเซตชาแนลครับผม
ตัดให้เขาวางของขนาด เอาอาหารผสม
ตอนนี้เรามาชม ช่างตัดผม ระดับมือโปรเลยนะครับผม
มือโปรเลยไอ้กงเอากงมานี่
มาจากญี่ปุ่นเลยครับผม มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม
มีหมาแถมมาหนึ่งตัวค่ะ
<laughs> ดูครับผม ผู้จัดของเรานะครับผมผู้จัดของเรา
ผู้จัดพี่จิมโบกมือนะ
ผู้จัดสถานที่
ทุกอย่าง
ผู้จัดสถานที่นะครับผม
กงหมา
ดูอุปกรณ์กัน
อันนี้ช่างตัดจาก
อืม
เป็นคนญี่ปุ่นเลยนะครับผม
เป็นสไตล์ลีส
เป็นสไตลิสต์มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับผม
ผู้ชายจะคนนี้มันหน้าเขามืดเนาะ
อืม
เป็นสไตลิสต์มาจากญี่ปุ่นเลยนะครับ
แล้วก็ของเชิดพอดี
ดูฝีมือการตัดนะครับ
แขนวางหน่อย ดู location ไปก่อน
วินเทจไงวินเทจ
วินเทจ
ทุกอย่างเลยดู
ดูไอ้ผ้าปูด้วยมาจากโรงพยาบาลโคตรหาเลย
นี่ครับผมกองหนุนเยอะเลยครับผมกองหนุนเยอะเลย
ลูกค้าลูกค้า
นี่ ดูลูกค้า
คนต่อไป
รอบที่แล้วคุณเปิ้ลก็ตัด
ตัดกับเขาชื่ออะไรนะใหญ่กว่าพ่อปลาชื่ออะไรนะ
คุณตุ๊กตัด คุณตุ๊ก
เออคุณตุ๊ก
รอบที่แล้วใครตัดบ้าง
คุณตุ๊กไม่อยู่ มีคุณเปิ้ลคุณตุ๊ก
สอง เออเพราะพี่จิ๋มตัดแล้วนะเออสองคน
พี่ยังไม่เคยตัด
เออเออใช่
เพราะมาทีไรพี่ตัดทุกที
คุณตุ๊กก็ happy มากนะวันนั้นโอ้ยดูจากรูปยิ้ม
happy มาก
เดี๋ยว
ฉีกยิ้มบานเลย
อ่า ตัดแล้วแบบเขา
ดูแบบเชี่ยวชาญมากเลยนะครับผมชำนาญมากเลยมือแบบมืออาชีพมากเลย
เดี๋ยว รอบหน้าอาจจะสมาชิกเยอะกว่านี้
ก็ไม่ต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้า
ได้ อ๋ออ๋อใช่ก็แล้วแต่ออยแล้วแรกออยก็บอกแล้วกันเออ เขาเคยมีร้านอยู่ประเทศเขาไว้แล้วเขาก็ขายแล้วมาเที่ยวเอาเงินนี้ก็มาเที่ยวคือ happy กับชีวิตเหมือนเกษียณอะ
อืม
เซ้งต่อแล้วคนนั้นมาทำต่อ
ฮิโรชินะ ฮิโรชิ
ร้านเขาน่ารักดูจากรูป
แล้ วเขามาอยู่ที่ไทยนานยังคุณเปิ้ล
หลายปีนะ
โอ้ก็พูดไทยได้อ่ะ
เหรอ
นี่พูดกันภาษาไทยเนี่ย
เออเออ
พูดไทยได้ใช่ไหม
อืม
นิดหน่อย
นิดหน่อย <laughs> ทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นหน่อยครับผม ได้ไหม
ปรากฏมาอยู่ไทยนาน
ทักทายเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ไหมครับ
ใช้สมาธิไหม
ใช้สมาธิ
อ๋อ
เนี่ยลมเย็นเธอ ลมมันพัดไปเนี่ย
ว่าไงลูกขนมแม่เธออยู่ไหนกินกันหมดหรือยัง
นั่นน่ะ
อันนี้มา
อ่ะกินขนมหมา
ช่างเขามาตัดให้ที่บ้านเลยนะครับผม บ้านเลยนี่หลายคนเลยนะครับผม
พี่จิ๋มจะให้ทำอะไรบอกมาขนมหมา
อืม
เอ้ยน่า ไอ้หมอไม่กินนะ ขนมหมาไม่กิน กินไหมไม่ชอบ
อืม มันกินอันนี้กินถ้าสีเขียวไม่กิน
อันนี้กินโอ้ยทำไมกินหมดน่ะโอ้
ถ้าสีเขียวไม่กินพี่ดูแล้วสีเขียวมันเป็นไอ้นั่น
สีเขียว อะไร
เป็นปลากับ vegetable
เร็ว
อันนี้มันกลิ่นแรงกว่าไงมันทำจากไก่หรืออะไรเนี่ย
อ๋อ อ่ะเดี๋ยวพี่จิ๋มลอง หนมหมาไหมคะ
smoke chicken
นมหมา
หนมหมาไหมคะ
อ๋อมัน จำว่าอะไรไม่มันก็รู้
อ่ะ อาหารมาทางกล้องอาหารมาทางกล้องโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว
ไอ
มันทำไมรู้ป่ะทุกทีมันกลัว
ไอโก้มันนั่นนี่เนี่ย
พี่เอายาพี่หลอกให้มันกินยาแล้วก็กินไอ้นี่ให้เป็นรางวัล
อ๋อ อ๋อ
มันไม่ยอมกินมันกลัวกินยา
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวค่อยอันนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยตัดต่อ
นะมันทำปาก
เออ
ใกล้เสร็จแล้วค่อยตัดต่อ
มันคิดว่ามันจะต้องถูกกินยา
อ่ะอ่ะอันนี้ต่อฉันกลัวพี่จิ๋มเดี๋ยวมันงับมือฉัน
ข้อมูลที่ให้เนี่ย
まあ
ถือว่าเข้าประเด็นของเขาเนี่ยเขาจะจ่าย
บางไม่บางค่ะ จ้ะ
3,000 บาท
ชอบให้มีแบบมี
Fly me
แต่ถ้าไม่เข้าประเด็นก็ถือว่า
volume
And
fail
อ่าใช
ไม่ได้พี่ดูแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าไม่ใช่ก็
่ใช่ให้มี volume หน่อย
อ่าอ่าอ่า
fail เราไม่ต้องเสียเวลาเพียงแต่ว่าเราสละเวลานิดหน่อย
อ่าอ่า
บางคนตัดไป
แล้ว
ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จ
เยอะแล้ว
ทีเนี้ย
แล้วนะครับผมตอนนี้ใกล้จะเสร็จแล้ว
เขา ระบุมานะ คือญี่ปุ่นนะพี่เลือกให้เขาสองคนนี้
เดี๋ยวใดให้ดูนะ
แล้วพี่จิ๋มบอกมีกี่เชื้อชาติ English
ทีนี้ นะ ทีเนี้ยมันจะมีเดี๋ยวกันนะ
S อย่างนี้ใช่ไหมดูพี่จิ๋มติ่งหูอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
อย่างนี้นะ
ใช่
I need same level is here, like
อ่ะ
Yes
this. It's shape.
อ๋อเขาบอกว่าถ้ามันอยู่ติ่งหูเนี่ยมันกลายเป็นต้องโกน
อ๋อ
เข้าใจไหม มันสั้นเกินไปเอาให้ประมาณนี้นะอย่างนี้ได้ไหม about here
อ่าอ่าอ่าได้ได้ ได้ได้ ได้
about here same level this
อันไหนหันหัน หัน
same level
Okay,
หันหลังคุณเปิ้ลหันไหนได้หันหลังคุณ
I cut the same level.
เปิ้ลหัน คุณเปิ้ลเอามือออก
อย่างนี้นะ
เออแบบอย่างนั้นแหละไม่ต้องมาโกน
same
Not same.
no,
Up.
As this
Yeah.
no shave so same about like this around
มอมออกไป
Same what?
same here
Yeah. I told you the style.
อืม
It's a bob style here,
อันนี้กำลัง
อ่า
the same level.
ตกลง
อ่า
It's you.
เรื่องทรงผม กันอยู่นะครับผม
She asked you like that.
อ่าอ่า I see
The short and the short.
ว่าจะเอาสั้นหรือยาวครับ
อ่า
It's like this.
ผมเอาสั้นหรือยาว
okay
Yeah, that's why I explained like that.
อ่า อ่าอ่า What do you think she not high or low just
I don't know. She wants what style
she wants about all around
or
all around about here this line
yeah, yeah,
same as this
yeah.
all around
All around.
yes
It's here.
yes
It's all here.
yes yeah about here
Yeah, but short here, the up.
no up just
No up. Okay, okay, okay,
same all around
okay. Okay.
เออเออเออ
I don't ask the side
เออเออเออ
area.
Okay
ดูไอ้มอม
Side area is
โอเค ร
longer than.
oh I see okay
ู้ทรงกันแล้วนะครับผมรู้ทรงแล้ว
ดูไอ้มอมต้องมาอยู่เนี่ยดู มอมลุกขึ้นไปได้ไหม
อันนี้
ไม่เหมือนมารีเข้ากับพี่นะ
เสร็จไปแล้วหนึ่งคนนะครับผมมาใกล้ๆมาใกล้ๆมาดูใกล้ๆเลย
พี่ไม่บอกไม่ถูก พี่จะต้องทำบ๊อบหัวทุยๆเท่านั้นแหละ
เอามาดูที่แสงพี่เชษ
เออตัดสวยมากเลยนะครับผม
มันเวลาพี่ตัดเสร็จมันจะมีคนถาม
หันหน้ามาเลย
จะทุยทุยมันจะทุยทุย
พี่อ่ะ
อาจจะหน้าบานนิดนึงนะคะเดี๋ยวไปลดน้ำหนัก
อันนี้
เมื่อ
พี่จิมครับผมลายต่อไปครับผมลายต่อไป <laughs> เดี๋ยวคอยดูกันว่าจะออกมาเป็นทรงไหนนะครับผม
พี่จิ๋มคงไม่กินแล้วมั้งนั่งจ้องตั้งแต่
เดี๋ยวคอยดูว่าจะออกมาเป็นทรงไหนนะครับ
หืม
นี่ก็เสร็จอีกแล้วนะครับผมหนึ่งคน
สั้นไหมหรือว่ายังยาวอยู่
ฮะ
ลองรู้จัก
ได้ได้
ตา
อยากให้สั้นกว่านี้ไหม
เดี๋ยวครีมมันเปียกไง
สวยๆครับผม
แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าแห้งมันจะหดเหรอ
แล้วก็ พี่ว่าเวลาแห้งมันก็จะหดพอดี
แต่น่ารัก
ไม่ได้นะได้อยู่
ดูโซมาหลายเดือน
ตัดสวยตัดสวย
ผมยาว
อืม
หันไปมองกล้อง
อืมฮะตัด
สวยสวยตัดสวย
เออเห็นข้างหลังเมื่อกี้ก็ถ่ายให้ดู
ยัง
ไม่แล้วมันสั้นยูไลไหมหรือว่าจะให้สั้น
เหลืออีกหนึ่งคนนะครับผมอันนี้เสร็จไปแล้วสองคนนะครับผม
อืม
เสร็จไปแล้วสองเหลืออีกหนึ่งนะครับ
พี่จิมจะให้สั้นกว่านี้ไหม
She
The girlfriend's family.
girlfriend.
Where?
Girlfriend, oh yeah, Kyoto, Osaka.
Oh,
Mm.
oh, I see, I see. So maybe they will marry. Oh,
Mm.
I see.
อันน
Oh, but your ex-wife lived in Kyoto, that house?
ี้คนที่สามครับ ผมคุณเปิ้ล
Kyoto, yeah, my parents' house.
Oh, oh, I see, I see.
Yeah.
Near, yes, yes, near Kyoto. Oh, I see.
Now I'm freedom.
Oh, and now you still live with Yui?
<laughs> I'm freedom. Yeah.
Oh, and she working.
Still working, yeah.
She doesn't go holiday to Japan with you?
Oh, he won't, but I'm not sure. Yeah.
Oh, she have to
The if shop
take care her shop.
close or no money.
Oh, yes, yes, I understand.
Yeah. If her mother
Oh, yes, yes,
help. Yeah.
yes, I remember she said. And everything's okay. You're happy with the lifestyle, I know.
Don't do that.
Oh, children cannot do anything. Yes.
Yeah.
Mm. Oh. จะกวาดยังไงพี่จีมบอกมา
อันนี้ตัดเสร็จแล้วนะครับผมทั้งสามคนตัดเสร็จแล้วนะครับ
พี่จีมากล้องมาด้วยเดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปกองผมหน่อย But now.